เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand
ท่านหนึ่ง เคยเป็นคนจากวงใน แล้วก็ผ่านมาตั้งแต่ยุคคุณทักษิณผ่านยุคคุณยิ่งลักษณ์แน่นอนคุณสุรนันทน์เวชชาชีวะ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วครับ สวัสดีครับพี่ปุ้มครับ
สวัสดีครับคุณวัฒนพงศ์ครับสวัสดีท่านผู้ฟังครับ
เอาเอารอบด้านก่อนก่อนที่จะไปเก็งข้อสอบอภิปราย พี่ปุ้มจับความตรงไหนบ้าง คุณปุ้มจับความตรงไหนบ้าง
ผมผมหัวเราะประเทศไทย
หัว หัวเราะประเทศไทย
ผม หัวเราะประเทศไทยขอขอต้องขอโทษท่านผู้ฟังและคุณวัฒนพงศ์ด้วย
อืม ครับ
เรื่องที่ดินเนี่ยนะเป็นเรื่องที่ เอาพูดหลักการก่อนอะในฐานะวันนี้เป็นประชาชนคนธรรมดาแต่ว่าเคยเห็นวงใน
ครับ ใช
จริงๆอ่ยู่การเมืองก่อนคุณทักษิณอีกคือตั้งแต่สมัยนู้นก็ช่วยคนนู้นคนนี้คุณวัฒนพงศ์ก็รู้
ใช่ จำได้ อืมเป็นสื่อด้วยเป็นทุกสิ่ง
ก็เห็นมาหมดว่า
อืม
ไอ้เรื่องที่ดินเนี่ยตั้งแต่ผมรับราชการสภาพัฒน์เมื่อตอนจบเรียนจบใหม่ๆ
ห้า
สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วละ
ครับ
เรื่องที่ดินเนี่ยเป็นเรื่องที่ มันควรจะมีการสังคายนาครั้งใหญ่เอาหลักการก่อนนะ
ครับ
การสังคายนาครั้งใหญ่ก็คือว่าจะต้องมาดูว่าที่ดินของรัฐทั้งหมดเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
อือฮึ
ที่ดินของเอกชนมีอะไรบ้างปัจจุบัน นะครับ
ครับ
แล้วที่ไหนเป็นที่ป่าสมมตินโยบายของรัฐบาลเนี่ยมันควรจะบอกว่าสมมติเราบอกว่าเราควรจะมีพื้นที่ป่ากี่เปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ทั้งหมดของประเทศ
ห้า ครับ
ซึ่งเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมรวมทั้งต้นน้ำอะไรต่างๆนานาเนี่ย
อือฮึ
มันต้องกำหนด
ครับครับ
ถูกไหม ต้องทำแผนที่พูดง่ายต้องทำแผนที่ที่ดินทั้งประเทศคุณทักษิณเองก็เคยพูดเรื่องนี้ใช่จำได้ไหมคุณวัฒนพงศ์ทำระบบ
ใช่ ครับ
จี พี เอส เราจะตรวจสอบที่ดินทั้งประเทศทั้งหมด
อืม ใช่
ใช่ไหมแล้วก็กำหนดไปสิ
ครับ
เอ่อว่าอ่ะตรงนี้เป็นพื้นที่ป่านะตรงนี้เป็นสปก
อืม ฮะ
สปกตรงนี้เราควรเราควรจะทบทวนนโยบายไหม
อืม
ถูกไหมครับ
ฮึ
เพราะว่าเอ่อ ผมก็เข้าใจนะว่าเราคงไปเอาคืนไม่ได้แต่ว่า
อืม
ควรจะหยุดสักพักหนึ่งไหมแล้วก็ทบทวนว่า
ฮึ
ตอนนี้ตอนนี้ที่ดินมันหมดน่ะ
ค่ะ
มันก็เล่นเอ่อขยับหมุดสปกเข้าไปในที่ป่าเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เคลมเป็นที่พื้นที่ป่า
ใช่ ครับ
หรืออย่างกรณีที่เพิ่งเปิดมาเนี่ย ผมถามคุณวัฒนพงศ์ผมเองยังไม่จำไม่ได้เลยว่ากรมประชาสงเคราะห์เคยมี การให้ที่ดิน ทำนิคม
ใช่ เป็นนิคมเหมือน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 นิคมเออใช่เลยฮะ
เป็นนิคมแล้วก็เพิ่งรู้ได้ว่าพอเป็นนิคมได้ห้าปีเปลี่ยนเป็นโฉนดได้
ใช่ที่โคราชนะฮะ ใช่ฮะที่ที่ฮะฮะ
นั่นสิฮะ คือ คืออันเนี้ยไอ้ไอ้กติกาพวกเนี้ย คือ อ่าพูดเรื่องใหญ่ทุกคนจะบอกต้องแก้รัฐธรรมนูญจริงๆไอ้กติกาพวกนี้ต่างหาก
ครับ
ที่มันต้องมาทบทวนสักที
ฮะ
แล้วก็มากำหนดกันว่าตกลงเราจะเอายังไง
ครับ
คุณวัฒนพงศ์ต้องจำได้
อืม
ผมผม นับถือพลตรีสนั่นขจรประสาทอยู่เรื่องหนึ่ง
อืมอืมอืม
ตอนที่เป็นรัฐมนตรีเกษตรเนี่ย
อืม
คืนสนามกอล์ฟจำได้ไหมก็ก่อนบนเขาใหญ่มีสนามกอล์ฟ
จำได้อืม
ยกสนามกอล์ฟ
คืน
คืน
เออเปรี้ยวมากตอนนั้นนะเท่จะตายอืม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 ฮ่าฮ่า
ให้ป่า เนอะ ไอ้ไอ้ของอย่างเงี้ย ทำไมเดี๋ยวนี้มันไม่มีมันมีแต่จะเอารุกที่ดินเป็นของตัวเอง
แหมสะเทือนหลายฝ่ายนะฮะเนี่ยมหาเศรษฐีหลายฝ่ายที่สะเทือนเลย
ผมว่า ผมว่า เงื่อนไขมันมามันมาตลอดอ่ะมันโทษใครคนเดียวไม่ได้
ครับ อืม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 
มันต้องรื้อทั้งระบบทีนี้
ฮะ
ในกรณีที่มันเกิดขึ้นตอนเนี้ย มันจะต้องมีอีกเยอะเลยคุณวาสนพงศ์เพราะว่า
ฮ่าฮ่า
ที่ดินเนี่ยมันเป็นของที่เป็นทรัพยากรที่จำกัดแต่ประชากรถึงแม้ทุกคนบอกประชากรลดแต่ประชากรจริงๆมันก็มีส่วนเพิ่มแต่เพิ่มในอัตราที่ลดลง
เยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วทุกคนก็คิดว่าที่ดินเป็นที่ทองคำ
ครับ เออใช่ฮะ
นะชาวบ้านเนี่ยจริงๆไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้ที่ดินหรอก มีโฉนดบางทีมีโฉนดจะหัวเขียวหัวแดงอะไรก็ตามเนี่ยอยู่ธกสหมด
อืม ฮะ ฮะ อืม
ไม่เคยรัฐบาลไม่เคยมีนโยบายว่าทำยังไงให้โฉนดนั้นกลับมาคืนอยู่ในมือชาวบ้าน
อืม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 
ถึงถ้าไม่อยู่ธกสก็อยู่กับบ้านในทุน
ฮ่าฮ่าฮ่าใช่ฮะ
ถูกไหมในทุนท้องถิ่นมาเฟียท้องถิ่น
ครับอืม
ไอ้พวกเนี้ยมันไม่มีการจัดระบบ
ฮะ
ทีนี้ไอ้ตอนเนี้ยมันจะมีเรื่องพวกนี้เยอะขึ้น
ครับ
เพราะว่ามันกลายเป็นว่าธุรกิจ ไม่ระบุใครหรอกธุรกิจเนี่ยเข้าไปรุก
อืม
มันมีสองประเภทหนึ่งธุรกิจเข้าไปรุก สองธุรกิจเขาทำถูก
ครับ
คือเขาไปซื้อครุฑหัวแดงมา
ฮะ
แต่เขาไม่รู้ว่าไอ้ครุฑหัวแดงเนี่ย เมื่อมันมันที่อะไรมาก่อน
อืมฮะ
ถูกไหมอ่ะอย่างคุณอนุทินชี้แจงเนี่ยผมไม่ได้เข้าข้างกันคุณอนุทินนะก็ต้องตรวจสอบข้อเท็จจริง
ใช่ เข้าใจ ครับครับ
แต่คุณอนุทินชี้แจงก็มีเหตุผล
ฮะ
ตอนแกซื้อมันเนี่ยที่บริษัทแกซื้อมันเนี่ย
ฮะ
มันเป็นหัวแดงแล้ว
เออฮะฮะฮะ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
แกไม่ได้เข้าไปมีถ้าไปตรวจสอบแล้วแกไม่ได้เข้าไปมีส่วนที่บอกว่าไอ้ที่ดินไปจัดการที่สปก.ตรงนี้มาเปลี่ยนให้เป็นครุฑหัวแดง
อ่ะ
หมายความว่าแกไปซื้อจากคนอื่นที่เป็นครุฑหัวแดงมาแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็ไปเอาผิดแกไม่ได้
ก็ซื้อขายปกตินะว่าอย่างนั้นเถอะอืมอืมอืม
ซื้อขายปกติแต่ไม่ได้หมายความว่าความผิดไม่เกิดนะ
เข้าใจอืมอืมอืมครับแม่จะเกิดก็ปีมาโวแล้วมันทำไงต่อ
ใช่ไหม คุณเรา เราจะเอาที่นั้นคืนไหม
ใช่นั่นแหละฮะ
ไปกลับมาเป็นที่ป่าไหม
นั่นแหละทำไงต่อใช่ฮะ
อ่าซึ่งในส่วนในทางนโยบายเนี่ยสำหรับผมส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่า ถ้ามันเป็นที่ที่ป่าต้องคืนต้องปลูกป่าคืนเพราะว่า มันเป็นมรดกที่เราจะให้คนรุ่นต่อๆไป
อืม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 ฮะ
ถูกไหมฮะอีกสามสิบสี่สิบปีถ้าเรายังมีพื้นที่ผ่าป่าที่เป็นเขียว สนามกอล์ฟเนี่ยมันผมเคยทำสนามกอล์ฟผมเคยทำอสังหาริมทรัพย์
อืม ครับ ครับ
สนามกอล์ฟเนี่ยดูสวยเนี่ยนะแต่ว่า เป็นเป็นพิษเยอะนะ
เข้าใจมันมัน
เพราะว่าปุ๋ยยารักษา
มันแล้งหนักอืมทั้งปุ๋ยทั้งน้ำเปลืองมาก
ยาฆ่าแมลงที่ต้องรักษาหญ้าต้องอะไรพวกเนี้ย
ครับ ครับ
มันไม่ใช่พื้นที่สีเขียวอ่ะพูดตรงๆไม่ไม่ไม่ว่าคนทำสนามกอล์ฟแน่นอนนักกอล์ฟก็ต้องชอบ
ใช่ ๆมันเขียวที่สนามหญ้า เข้าใจ ครับครับ
แต่จริงๆนักกอล์ฟทุกคนก็รู้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำไหมหรือที่ดินอัลไพน์อย่างเงี้ย
อืม นั่นก็ก๊อป
ใช่ไหม
อืม อือ ๆ
นั่นก็
แล้วก็มีประชาชนด้วยซื้อหมู่บ้านด้วย
นั่นก็มาหลายระดับ
ใช่เลยครับเออ
เออ เป็นหมู่บ้านไปเลย
ครับ
อันนี้ก็ไม่ได้เข้าข้างครอบครัวคุณทักษิณ
ครับ
ตอนซื้อมามันอาจจะเป็น
เข้าใจ ก็เป็นมาแล้วน่ะซื้อต่อมาแล้วอืม
ครุฑเป็นอะไรมาหลุมหมดแล้วถูกไหมมันคือหมายความว่าถูกเคลียร์หมดแล้วว่าไม่ใช่พื้นที่ธรณีสงฆ์
ครับ ใช่ๆเจ้าตัวก็บอกแบบนั้น ครับๆ
อ่าแต่ว่าจะกลับไปไหม
อืมๆอา
จะกลับไปยังไง
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ไอ้เรื่องพวกนี้ผมคิดว่ามันจะต้องทำและทำโดยที่ไม่ใช่อะพอเพอตอนนี้มันดูเป็นเกมการเมืองเพราะทำไมรู้ไหม
อืม
เพราะมันมีที่ดินหลายแปลงที่ไปรื้อวังน้ำเขียว
อื
อ่ะ
ม
เอาเป็นรีสอร์ทผู้ใหญ่เอ้าเป็น่ปิดเอาข่าวหายไป
อืม ใช อา ภูนับดาวก็นะอย่างที่เราเห็นกันอยู่
นะ ภูนับดาวเอาหายไป
ครับ
ก่อนภูนับดาวมีเยอะแยะ
ใช่ ใช่
วังน้ำเขียวนี่เมื่อก่อนไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ
ใช่ ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าในวันนี้ประเทศไทยคนไทยและท่านผู้ฟังผมก็คิดคล้ายๆผมคือเอาหลักการก่อน
อืม
อ่ะทีนี้ใครทำผิดทำถูกมาว่ากัน
อืม ครับ
แต่พอมันเป็นเกมการเมืองมันก็แลกเปลี่ยนกันอ่ะอ่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเออผมเคลียร์เรื่องนี้ให้คุณนะแล้วคุณอย่าไปแตะที่ดินผม
เข้าใจ อาคุณก็ไม่ต้องยุ่งเรื่องนี้ ใช่ ใช่ พี่ปุ้ม
อ่ะ
คุณปุ้ม คือคุณชัยวัฒน์ ลิ้มลิขิตอักษร คือวาดก็ถามคุณชัยวัฒน์ เพราะคุณชัยวัฒน์ดูแลเรื่องป่า เอาล่ะ ไม่ได้ตรงกับทุกเรื่องหรอก
อ่า
แต่ว่าเข้าใจเรื่องป่าดี แกสรุปเรื่องนี้เอาไว้ได้แบบ เออ อึกเลย แกบอกว่า คือ คือระหว่าง ระหว่างเจ้าหน้าที่แต่ละกรมแต่ละกองเนี่ย มัน มันเป็นอยู่แล้ว และเป็นมาตลอดนะฮะ ผมก็พูดถึง One Map แกก็บอกว่าแล้วใครที่จะเป็นคนจัดการ One Map ยังมีปัญหา แม้แต่การทำ One Map ยังมีปัญหาด้วย แกสรุปว่ามันเป็นเรื่องของการขัดกันของอำนาจ คือต่างฝ่ายต่างมีอำนาจและขัดกันทั้งคนและหน่วยงาน โอ้ ผมฟังแล้ว เออ ไอ้ตรงนั้นก็ใช่ ไอ้ตรงตอนภูนับดาวก็เถียงกัน
ใช่
หรือแม้แต่เขากระโดงก็เถียงกันระหว่าง ระหว่าง
แต่แต่อำนาจที่คุณชัยวัฒน์พูดเนี่ยถ้ามันเป็นอำนาจของหน่วยราชการที่ปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนน่ะ
สองหน่วย อืม
มันก็เป็นสิ่งที่ดีถูกป่ะ
อ่า
มันอาจจะไม่มีคานและดุลกัน
อ่า
แต่ถ้ามันเป็นอำนาจของของการใช้อำนาจนั้นเพื่อผลประโยชน์ของนักการเมืองคนใดคนหนึ่ง
อ่า เนี่ยอีกเรื่องเลยใช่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 
หรือนักธุรกิจคนใดคนหนึ่ง อ่ามันก็มีปัญหาไง
อืม ครับ
ผมเชื่อเลยนะอย่างคุณชัยวัฒน์พูดถูกอ่าอย่างการรถไฟกรมที่ดินสปก
ใช่เลย อืม
ถ้ามีผลประโยชน์ของประชาชนเป็นตัวตั้ง
อ่า มันเคลียร์ได้เนาะ
รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องมานั่งคุยกัน
อืม ใช่ใช่
ผมว่าคุยกันรู้เรื่อง
ครับ ครับ อืม
ผมว่าข้าราชการเขาก็พร้อมจะทำให้ข้าราชการที่ดีๆนะ
ครับ ครับ ครับครับ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าตอนนี้มันเป็นการใช้อำนาจเพื่อประโยชน์ของกลุ่มคนไง
อา มันกลายกลับไปเรื่องการเมือง ทีนี้พอเรื่องการเมืองพอเงียบปุ๊บก็เลยเคลียร์กันจบ
เอ อ แล้วอย่าง อย่างการแจกสปกเนี่ยแน่นอนก็ไปอ้างว่าชาวบ้านไม่มีที่ทำกินเราต้องแจก่
อืม ใช โอ้ ตอนนั้นก็แตะไปที่ประชาธิปัตย์ โอ้ คุณปุ้มเราก็อยู่ในยุคสมัยที่ตอนนั้นโอ้ย
ก็สปกสี่ขีดศูนย์หนึ่งทำประชาธิปัตย์ล่มมาแล้วรอบหนึ่งอ่ะ
ถูกต้อง ใช่ๆ ๆ ใช่
ถูกไหมครับ
ครับ
เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อไอ้เรื่องพวกนี้มันแล้วมันทำไมมันยังค้างอยู่
อืม
พูดง่ายๆถูกไหม
อืมๆ
ประเทศไทย <laughs> มันมีที่ดินกี่ล้านตารางกิโลเมตรนะผมจำไม่ได้แล้วแต่ว่ามันมีที่อยู่แค่เนี้ย
อา ฮะ ฮะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นวันนี้มันต้องมากำหนดแล้ว
ฮะ อืม อือๆอ๋อ
แล้วก็เอาคืน เป็นครุฑแดง
ฮะ <chuckles>
ถ้าเป็นครุฑแดงแล้วเอ่อทางวิทยาศาสตร์
ครับ
นะต้องใช้วิทยาหลักวิทยาศาสตร์จับด้วยไม่ใช่แค่หลักกฎหมายหลักวิทยาศาสตร์จับด้วยว่าเอ้ยถ้าเกิดมันคุณมีที่ดินตรงนี้
อือ ๆๆ ฮะ
คุณอยู่ลุกเข้าไปบนพื้นที่เขาหรืออยู่ริมอยู่ตีนเขาก็จริงแต่มีผลต่อแม่น้ำลำธารต่อการเจริญเติบโตของระบบนิเวศตรงนั้นเนี่ย
ครับ
รัฐต้องเอาคืน
อืมอือ
แล้วรัฐจะจ่ายเงินเท่าไหร่ผมว่ามันมีงบประมาณนะ
ๆ ๆ อา ก็เคลียร์กันเราใช้เงินได้ตั้งเยอะ
เพราะว่าอันนี้คือซื้อให้อนาคต
ถูก ๆ ๆ เข้าใจๆ
ถูกป่ะ
เข้าใจครับ
รัฐแจกรัฐแจกเงินหมื่นโทษเถอะแหมไม่อยากกระทบหรอกแจกเงินหมื่นเป็นแสนล้านได้เนี่ย
อา <chuckles> เข้าใจ
เวียนคืนที่ดินเอ่อเขาใหญ่บางแปลงเนี่ย
เออ
กี่พันล้านอ่ะพูดตรงๆ
โอ้โฮคุณปุ้ม พอเราย้อนกลับไปนะ เอา เอาแค่ร่วมสมัย สมัยเรา พวกเราอะนะ คือเรื่อง สปก.
เออ
สี่ขีดศูนย์หนึ่ง ตอนนั้นมันเกิดที่ภูเก็ต และในหัวเนี่ยไปได้ที่ที่แบบ
ครับ
เฮ้ย คุณจะเป็นแบบคนไม่ ไม่ได้นี่ ที่ภูเก็ตมันไม่มีที่ที่เอาไปทำกิน ชาวนาทำกินเลยไม่มี มันเป็นเรื่องในหัว
ไม่มี
ในหัวไปรับจาก สุดท้ายมีจำนวนมากนะ ยอมคืนที่ที่ได้รับไปแล้วด้วย เพราะเป็นอย่างที่คุณปุ้มบอก เพราะว่าประชาชนตื่นตัวแล้วเขามีสำนึกนะ คือคนไทยเราเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย
ผมเชื่อว่ามี
จำนวนมาก อืมใช่ๆ
ใช่ไหมฮะ ผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าโดยเฉพาะชาวบ้าน
อืม
นะนักธุรกิจดีๆผมเชื่อว่าเขาพร้อม
ๆ ๆๆๆห้า ๆ ๆเข้าใจๆ ใช่ ๆ ๆทีนี้
ผมว่า
ทีนี้
ถ้าเกิดไม่มีนักการเมืองไปให้ท้ายแล้วไปเก็บคือต้นทุนของนักธุรกิจวันนี้มันสูง
เออ <chuckles> ครับ
เพราะว่า
อืม
ไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าบางทีต้องเสียค่าตงนักการเมืองบ้าง
ครับ ครับ
ข้าราชการบ้าง
เข้าใจ เออกลายเป็นต้นทุน
เจ้าหน้าที่บ้างอะไรบ้าง
อื ม ๆ ๆ
มันก็เลยอ้าวเมื่อเมื่อได้มาอย่างนี้แล้วเนี่ย
เออ มันมีราคาเป็นต้นทุนน่ะเออ
มันมีราคา
คุณปุ้มทีนี้มันเป็นเรื่องการเมืองแล้วล่ะ ทีนี้เรากำลังจะเก็งข้อสอบอภิปราย เก็งข้อสอบการเมือง คุณปุ้มถอยกลับมามอง
จะได้อภิปรายป่ะเนี่ย
นั่นน่ะสิ
สี่สิบสี่คนน่าจะทันไหมไม่ทันอ่ะ
<chuckles> ทันไหม <chuckles> เขาบอกให้ทิ้งทวนกัน หมายถึงว่าอภิปรายทิ้งทวน ทันไหมไม่ทันเนาะ
ขึ้นศาลไม่ผมว่าฝ่ายค้านผมขออนุญาตเลยว่า
ครับ
ผม ผมว่าพรรคประชาชนต้องทำเต็มที่
เออ
เพราะวันนี้พรรคประชาชนก็ต้องยอมรับว่าอ่อนแรงลงไปเยอะ
ครับ
เออแล้วก็แล้วก็ ถ้าถ้าพูดว่าเสียเครดิตก็เสียไปเยอะเหมือนกัน
อืม
นะด้วยด้วยอะไรก็ตามเนี่ยด้วยมิติทางการเมืองอะ
ฮะ ครับ ครับ
แต่ว่าผมว่าถ้าเกิดเขาทำตัวเป็นฝ่ายค้านในการตรวจสอบอย่างแท้จริงผมว่าเขาทำได้คนรุ่นใหม่ ผมอ่านที่คุณรักชนกศรีนอกโพสต์ละ
ครับ
ผมว่าเออนักการเมืองอย่างเงี้ย จะผิดจะถูกไปว่ากันในสภา
อือฮึ
ถูกไหมแต่ว่าเขากล้าที่จะเปิดประเด็น
ฮะ อืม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 
แล้วทำกันบ้าน
อ่าฮะ
นะทำกันบ้านคุณว่าน้ำพงษ์จำได้ไหมประชาธิปัตย์ยุคนึงก็เป็นอย่างนั้น
ฮะ อืม อ่าฮะฮะฮะ
เออล้วงลึก
ครับ
แล้วก็ตรวจสอบทำกันบ้าน
อืม ได้ข้อมูลและกล้าพูด
นะแต่ตอนหลังกลายเป็นวาทะการเมืองมากไปหน่อย
เอาข้อมูลมาเปิดเผย <laughs> เข้าใจ
ประชาชนจะเป็นวาทะการเมืองอย่างนั้นไม่ได้
อ่า ฮะ
จะต้องลงลึก
ครับ
แล้วก็ตรวจสอบจริงๆ
อืม
แล้วพูดจริงๆแล้วประชาชนอ่ะควรจะตรวจสอบอย่างมากเพราะว่า ตัวเองไม่มีโอกาสเข้าร่วมรัฐบาลแล้ว
ฮะ <chuckles>
คือคือคือพรรคฝ่ายค้านบางทีเนี่ยในยุคโบราณเนี่ย
ใช่
พรรคฝ่ายค้านจะเป็นพรรคฝ่ายค้านที่รอร่วมรัฐบาล
รอรอเสียบเออ <chuckles> ใช่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็จะไม่มีการก็ก็แต่นิดแต่หน่อย
ฮะ ครับ
แต่ไม่มีการลุยให้เป็นให้ตายแต่จริงๆแล้วพรรคประชาชนควรจะเป็นอย่างนั้น
อืม ฮะ
เพราะว่าพรรคประชาชนต้องคิดถึงการเลือกตั้งครั้งหน้า
อา ฮะ
ถูกไหมครับ
ฮะ
ถ้าประชาชนมีถ้าประชาชนอย่างพวกเราเนี่ยประชาชนน่ะ
อืมอืมอืม
อย่างพวกเราคนธรรมดาชาวบ้านอย่างพวกเราเนี่ย
ครับ
มองว่าเฮ้ยพรรคนี้เป็นความหวังได้เว้ย
ฮะ
เออมันตรวจสอบจริงๆมันเปิดเผยได้จริงๆ
อืม
ก็ต้องทำ
อืม
ก็เลือกตั้ง แต่ในขณะเดียวกันรัฐบาลก็ต้องใจกว้าง
ฮะ
คือหมายความว่ารัฐบาลหนึ่งใจกว้างที่จะฟังแล้วสองนายกต้องกล้าตัดสินใจ
ครับ
ในการที่เกิดถ้าเกิดรัฐมนตรีคนใดคนหนึ่งเนี่ย เอ่อถูกถูกอภิปรายจน สาธารณชนเขารับไม่ได้อะ
ฮะ
ไม่รู้คะแนนในสภาอาจจะได้เพราะพรรคร่วมอาจจะยกมือให้หมด
อืม
แต่ว่า เดี๋ยวเราไม่ต้องมานั่งดูคะแนนน้อยกว่าห้าคะแนนสิบคะแนนนั้นมันมันทุเรศอ่ะมันการเมืองแบบทุเรศ
อา อืม
คือถ้าไม่รับเนี่ยต้องกล้าตัดสินใจ
แหมคุณปุ้ม
จำได้ไหมครับท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกเนี่ย
อืม ครับ
อภิปรายว่าจะเสร็จปลดเลยนะ
จำได้
อ่า
อื ม แค่มีเงื่อนงำ แล้วไปพิสูจน์กันที่หลัง
แค่มีเงื่อนงำ
เออ คือฟังขึ้นว่ามันใช่
ซึ่งเราก็ต้องพูดกับ
เออ
พูดง่ายถ้าเราเป็นผู้บริหารเราอาจจะต้องบอกท่านรัฐมนตรีบอกท่านรัฐมนตรี เอ่อมันยังไม่ชัดนะท่านรัฐมนตรีออกไปก่อนไปเคลียร์ตัวเองให้จบ
อะทำนองนี้ เป็นอย่างนั้นเลย
ถ้าถ้าเคลียร์ตัวอ้าวก็ต้องอย่างนั้นจริงๆใช่ไหม่
ใช
คือถ้าเคลียร์ตัวเองจบวันหนึ่งก็กลับมาเป็นได้
ๆก็เดี๋ยวก็กลับมาว่ากันอืม
ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเคลียร์ตัวเองไม่จบ
อือฮึ อืม
ก็ไม่ได้อ่ะ
ใช่
เพราะไอ้เงื่อนไขพวกเนี้ย มันจะสร้างความยิ่งตอนนี้รัฐบาล พูดง่ายๆว่าพยายามที่จะดึงความมั่นใจคืนมา
ฮะ
ใช่ไหมฮะ
ฮะ
ซึ่งยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ถ้ามาตกหลุมตรงนี้อีก
อ๋อ
แล้วเหมือนกับว่าเนี่ยก็ก็กรณีเดียวกันกับที่ดินอ่ะ
อืมอืมอืม
อ่ะเฮ้ยนี่พรรคร่วมช่วยกันเอ้ยนี่เออคนของฉันนี่อ่ะพรรคเพื่อไทยคนของฉันโดนต้องยกมือให้ให้เต็มนะ
อืม อืม
แต่ประชาชนสงสัยทั่วเมืองว่าเอ้ยนี่มีอะไรผิดปกติ
อ่าโอ้คุณปุ้มประเด็นเนี้ยผมก็เลยจะจี้ลงไปที่ประเด็นนี้เพราะรอบที่แล้วอ่ะยุคลุงตู่เนี่ย ไปใช้เกมการเมืองโดยอาศัยมือในสภาอย่างที่คุณปุ้มพูดเป๊ะคือจำนวนมือที่ยกมากยกน้อยมันไม่เกี่ยวกับประเด็นที่อภิปราย
อืม มันไม่เกี่ยวกับประเด็น
แต่มันกลายเป็นว่าเอาไปเล่นเกมการเมืองให้คนที่ได้มือน้อยมันไม่ชอบทำนะกดดันเพื่อจะปรับรัฐมนตรีหรือกดดันเออมันกลายเป็นว่ามันไม่เกี่ยวกับประเด็นที่
ให้เขาออก
ซื่อสัตย์หรือว่ามีฝีมือหรือไม่มีฝีมือแต่มันกลายเป็นว่าฉันจะตั้งใจสอยคนนี้หรือว่ากดดันคนนี้ฉันก็เลยกดดันไป
ซึ่งซึ่งซึ่งรอบนี้น่าจะมี
นั่นนั่นไง
คือคือผมเชื่อว่าพรรคประชาชนเนี่ยนะดูจากทรงแล้วเนี่ยเขาซัดเต็มที่แน่
ใช่ ครับ อืม
ดูการที่คุณรัชนกออกมาแล้วจะมีอีกหลายคนออกมาแล้วก็เท่าที่เท่าที่ดูดูนะและการที่คุณโรมลุยอย่างเงี้ย
ครับ อ่าอ่าอ่า
รังสิมันต์โรมลุยอย่างเงี้ย
ครับครับ
เออชนะใจประชาชนนะ
อืมอืมอืม
เออเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องลุยเต็มที่แต่รัฐบาลต่างหากล่ะคราวนี้เอ้ยเออเดี๋ยวเกิด
ฮะ
พรรคร่วม ไม่ยกมือให้เขาหรือยกมือให้เขาน้อยเดี๋ยวพรรคร่วมออกไปรัฐบาลอยู่ไม่ได้
อืมอืมอืม
แล้วมันก็จะมีเกมต่อรองกลับ
ใช่
เช่นเออรัฐบาล มีปัญหานะ
ฮะ
ผม ผมไม่เอาแล้วด้วยแล้วนะ
ครับ
เนี่ย
อืมอืม
ไอ้ไอ้ไอ้ซึ่งรอยปริคุณวัชรพงศ์เมื่อกี้เขาพูดแล้วว่ามันมีรอยปริและรอยปริทั้งทั้งเรื่องไอ้เกมเรื่องที่ดินที่โยนกันไปโยนกันมา
เออเออเออ
รอยปริเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญ
ครับ
ที่เห็นไม่ตรงกัน
อืม
และรอยปริใหญ่ซึ่งกฎหมายกำลังจะเสร็จ
ฮะ
ในการยกร่างที่กฤษฎีกาก็คือกฎหมายคาสิโนอย่างเงี้ย
อือหือ
ไอ้พวกนี้เป็นรอยปริที่เป็นรอยปริทั้งในพรรคร่วม แล้วเป็นรอยปริในใจของประชาชนด้วย
อือหืออือหือ
เพราะเขาไม่ไว้ใจรัฐบาล
อืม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 
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไอ้ตรงนี้มันบรรจบกันเมื่อไหร่คุณวัฒนพงศ์เราก็เห็นแล้วในอดีตมันไม่ได้ผิดกันหรอก
อืม อืม
รัฐบาลก็ล้มคว่ำกลางสภาได้เหมือนกัน
เออฮะฮะ
ใช่ไหมแต่ถ้ารัฐบาลไม่ล้มคว่ำรัฐบาลซูเอีย
เออ
ใช่ไหม
ฮะ
ไม่ดำเนินการคนบางคน คราวนี้แหละ
อืม
เหนื่อย
เหนื่อยหมายถึงว่ามันจะไปเหนื่อยกับการเลือกตั้งรอบต่อไปนะเอางี้ก่อนเรากลับมาที่ฝีมือคือคุณปุ้มเป็นคนในแล้วมองไปในเพื่อไทยเนี่ยคุณปุ้มก็รู้จักแทบจะหมดละ ประเมินแล้วหรือหรือมองไปยัง
อืมเขาเขาไม่รู้เขาคงไม่รู้จักผมเท่าไหร่แล้วล่ะ
<laughs> หลายๆคนไม่ทันกันใช่ไหมแต่ว่าประเมินแล้วเนี่ยเขามีฝีอ่าฮะ
<laughs> ไม่ใช่เขาเขาไม่อยากรู้จัก
จริงเหรอ <laughs> โทษถังโทษถังแหมอันนี้ก็
ผมพูดตรงไป
เข้าใจโอ้จริงเนาะพอพูดตรงบางทีมันสะเทือนใจใช่ไหมแต่จริงๆพูดตรงมันจะได้ตั้งหลักเวลาที่โดนอภิปรายจะได้เตรียมตอบกำลังจะถามต่อว่าฝีมือเตรียมตอบของเขาเนี่ยไหวไหมทั้งภูมิใจไทยทั้งเพื่อไทยคือประเมินพรรคร่วมรัฐบาลตอนนี้
ฮะ ใช่ใช่ ผมผมมีสองประเด็นซึ่งอาจจะกระเทือนนะ
ฮะ
ผมว่าหนึ่งเนี่ยอย่าประท้วง
อ๋อ
เออคือพอแตะตรงนั้นอ่ะพูดกันตรงๆ
ครับ
แต่คุณทักษิณปั๊บเนี่ยประท้วง
อืม ฮะ
อ่าหรือว่าแต่นายกแพทองธาร
อืม
ก็ประท้วง
ฮะ
ใช่ไหม
ครับ
พวกเนี้ยคือองครักษ์เนี่ยต้องเลิก
อือฮึ ฮะฮะ
นะประเด็นคุณทักษิณเป็นอีกประเด็นนะ
ครับ
ว่าว่าควรจะถูกอภิควรจะให้อภิปรายไหม
อืม
คุณทักษิณเป็นคนนอกก็จริง
ฮะฮะ
แต่คุณทักษิณก็มีบทบาทอยู่ในรัฐบาลเนี่ยไปอาเซียนไปอะไรพวกเนี้ย
เข้าใจคือคือโอ้อันนี้อันนี้เป็นเรื่องแปลกใหม่อืม
ถาม ถามว่าควรจะอภิปรายไหม ควรจะแต่ว่าเป็นความเสี่ยงของผู้อภิปรายเองนะ
อืมอืมถูกฟ้องได้
เพราะคุณทักษิณมีสิทธิ์ฟ้องถูกป่ะ
ใช่แล้วครับ
แต่ถ้าเกิด แต่ปั๊บประท้วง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 สภามีปัญหา
เออเออ ฮะฮะ
ไอ้บทบาทอย่างเงี้ย มันทำให้คนยิ่งสงสัยเพราะฉะนั้นอย่าทำ ที่ผมจะบอก
อืม ฮะฮะ
ให้ฝ่ายค้านเขาพูดไปอ่ะ
แหมแต่คุณคุณทักษิณสไตล์
ทีนี้รัฐมนตรีชี้แจงเนี่ย
เออเออเออ
ผมเชื่อนะ
ฮะ
ว่ารัฐมนตรีชี้แต่ละคนก็ไม่ธรรมดาหรอก
อือฮึอือฮึ อือฮึ
แหมสมัยคุณสุริยะชี้แจงสมัยนู้น
อ่ะ
ที่ลือกันว่าคุณเนวินบนคนเขียนให้
เออ
แม้กระทั่งเขาว่าคำว่าพุทโธเนี่ย
<chuckles> แค่ยังออกเสียงเป็นภาษาอ่านเลย
ก็ ก็ ก็เอาตัวรอดมาได้แล้ว
<laughs> เข้าใจเข้าใจเออเข้าใจฮะ
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่ออีกหลายๆคนผมเชื่อว่า ชี้แจงได้
เออฮะฮะฮะ
อ่าเชื่อเชื่อว่าชี้แจงได้
ครับ
คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์คุณเผ่าผมไม่รู้จะโดนอภิปรายป่ะนะแต่สมมติอภิปรายเรื่องเศรษฐกิจ
อือฮึอือฮึ อืมอืม
เอ่อผมเชื่อว่า พวกนี้ พูดได้
อืมอืมอืม
มีความรู้
ฮะ
แล้วก็หลายคนอยู่ในสภามาคุณประเสริฐจันทร์รวงทองคุณอะไรพวกนี้
ครับ ฮะ
พวกนี้อยู่ในสภามานะฮะ
ครับ ครับ
เอ่อคุณอนุทินไม่ต้องพูดถึงพูดได้แน่นอน
อืมโอ้โหคนนี้พลิ้วอืมอืม
นะ คุณพิพัฒน์
อ๋อ
คุณอะไรต่างคุณอะไรต่างๆเนี่ย
ฮะฮะ
พูดได้พวกนี้อยู่ในสภามาเข้าใจสภาเคยยืนแท่นชี้แจง
ฮะ ฮะคุณพีแหละฮะคุณพี
ไอ้ยืนแท่นชี้แจงเนี่ย ผมผมเคยตอบกระทู้เนี่ยนะ
คุณพี อ่าอ่าอ่า
ครั้งแรกนะที่ขาสั่น
อ๋อ <chuckles> เข้าใจครั้งที่สองไม่สั่นแล้วสั่นสู้
พอ พอครั้งที่สองครั้งที่สาม ลื่นไหลแล้ว
<laughs> เข้าใจคุณคุณปุ้มคุณพีล่ะคุณพีรพันธ์คุณปุ้มคือคุณพีเนี่ยมันมีประเด็นการเมืองเชิงลึกที่เราเข้าใจว่า เอ่อความที่ท่านก็กำลังทำเรื่องพลังงานซึ่งโอ้โหมันเป็นเรื่องที่แบบเราทราบว่ารากมันลึกมากแล้วก็รายงานข่าวก็บอกมีความขัดแย้งกันในพรรคถือพยายามจะเคลียร์กันได้แต่ก็ไปต่ออันนี้เป็นอนาคตประเทศชาติแล้วผมก็เชื่อมั่นเสมอว่าเอาละนายทุนพรรคเอ่อ ผมเชื่อว่ามหาเศรษฐีบ้านเรามีหัวใจนะแล้วก็มีมีการ ฟังกันเชื่ออย่างนั้นจริงไม่จริงก็ต้องยันกันที่สุดก่อน
มีหัวใจมากกว่านี้บางคนมีหัวใจมากกว่านี้หน่อยก็ดีนะ
เข้าใจเข้าใจ
บางคนมีหัวใจจริงๆเจ้าสัวเนี่ยบางคนเป็นคนน่ารักมาก
เออ เออ ครับในขณะเดียวกันเนี่ยจะกลายเป็นเป้าเป็นเป้าอภิปรายแล้วทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอะไรไม่คือตอนนี้คนก็จะคาดไปได้เพราะว่ามันเป็นการเมืองคุณปุ้มคุณปุ้มมอง
นะ คือผมผมยังไม่แน่ใจว่าจะอภิปรายคุณพีรพันธ์ในประเด็นไหนนะ
มองคุณพีไง เออ
เพราะว่าในกระทรวงพลังงานไม่ได้มีเรื่อง
ใช่เงียบเลยถูกถูกถูกเออแล้วท่านก็ขวางอะไรให้หลายอย่าง
ทุจริตคอร์รัปชัน ถ้าถ้าจะถ้าจะอภิปรายนโยบายเศรษฐกิจก็ต้องอภิปรายนายกกับคุณพิชัย
อืม อ่าใช
แต่อาจจะกระทบราคาพลังงาน
่ ครับครับ
ใช่ไหมฮะทีนี้ในกรณีของคุณพีรพันธ์เนี่ย
อืม ฮะ
เนื่องจากผมก็รู้จัก ท่านเป็นคนส่วนตัวมานานแล้วนะเป็นสิบสิบปีแล้วเนี่ย
ห้า ครับครับ ครับ
คุณพีรพันธ์เนี่ยเป็นคนที่ตรงไปตรงมามาก
อืมอืมท่านเป็นผู้พิพากษาอืมอืม
เป็นผู้พิพากษาที่ดีแล้วก็เป็นคนที่
ฮะ
ที่ คือ เชื่อมั่นในตัวเองสูง
ห้า
นะแล้วก็กล้าทำในสิ่งที่บางคนไม่กล้าทำ
ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นตอนนี้แล้วขณะเดียวกันเนี่ย พอเราดูบทบาทของคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์ซึ่งผมไม่รู้จักนะ
ครับครับ
แต่ดูในในการที่จะไปวิ่งปิดไปทำปิดโรงงานจัดการเรื่องสารพิษ
อ่าใช่ใช่
อะไรต่างๆเนี่ย
ใช่ใช่
เราดูแนวแล้วรวมไทยสร้างชาติวันนี้เขายืนว่าเนื่องจากเป็นพรรคเสียงส่วนเป็นพรรค
เขาทำงานอืมเสียงน้อย
ที่มีสสน้อย
ครับครับ
เขาเองก็ต้องแสดงบทบาทเต็มที่
ใช่แสดงฝีมือ
ใช่ไหม คือเขาไม่ได้มานั่งมาเพื่อต่อรองกับใคร
อืมอืม
วันนี้ผมคิดว่าจุดยืนเขาเป็นงั้นผมวิเคราะห์เองนะแต่ผมดูแล้วเขาไม่ได้มาต่อรองกับใครแต่ทำงานตัวเองให้ดีที่สุด
อันนี้ก็จุดยืนน่าสนใจครับครับ ครับ
แล้วก็ไปพิสูจน์กัน
อืม
วันนี้วันนี้ผมรัฐบาลกล้าปรับเปลี่ยนคุณพีรพันธ์ไหมล่ะ
แหม
ผมว่าไม่นะ
ผมว่าคุณพีนี่เป็นคนเป็นคนที่ภาพลักษณ์และก็ผลงานเนี่ยเป็นที่หวังของประชาชนมากที่สุดคนหนึ่งเลย
ชัดเจนนะ ชัดเจน
แล้วคุณคุณทักษิณก็เอาผลงานตรงนี้ไปเป็นผลงานภาพรวมรัฐบาลได้ด้วยคือบางทีมันต้องต่องานกัน
เออ ใช่แต่ถ้าเกิดถ้าเกิดพรรค
ผมว่ามีมีความหมาย
เพื่อไทยซึ่งผมเชื่อว่ามีบางกลุ่ม
อืมอืมอืม
มองว่าอยากจะได้กระทรวงพลังงานเพราะกระทรวงพลังงานเนี่ยมั่นหอมหวนเหลือเกินอ่ะ
ใช ใช่
นะเมื่อก่อนกระทรวงคมนาคมจำได้ไหมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้คมนาคมก็ยังเป็นที่หอมหวนแต่ว่า
เข้าใจเดี๋ยวนี้อยู่ที่ ใช่พลังงานนี่แหละ
พลังงานมันเนี่ยมันหืม
มหาดไทยก็อยากได้คุณคุณปุ้ม
เอ่อเอ่อมหาไทยใครๆก็อยากได้แต่ว่าคุณอนุทินเขาไม่ปล่อยหรอก
<laughs> ใช่ใช่ นั่นน่ะสินี่ไงอืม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 
นะ นะ จนกระทั่งการเลือกตั้ง
ใช่
เมื่อเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อผมว่า ผมว่าพลังงานเนี่ย ถ้าถ้า
อืมอืม
เอา เปลี่ยนคุณพีรพันธ์เนี่ย
อืม
จากการอภิปรายผมว่าผมไม่มี
อ่า
ถ้ามีเนี่ยคุณพีรพันธ์จะได้คะแนนมากเพราะคุณพีรพันธ์จะชี้แจง
ขาดเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ยิ่งเปิดโอกาสให้คุณพีรพันธ์ชี้แจง
<laughs> ใช่ใช่ใช่
หลักเกณฑ์หลักคิดของแก
ใช่ทำมาหลายรอบแล้วด้วยเวลาชี้แจงโอ้โหคนตื่นเต้นอืมอืม
อ่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า ถ้าถ้าถ้าเรื่องอภิปรายผมไม่ค่อยห่วงพินพีรพันธ์แต่ว่าถ้าเกิดจะปรับครม.หลังอภิปราย
อ่า
แล้วปรับคุณพีรพันธ์เนี่ยผมว่าเครดิตของรัฐบาลมีปัญหานะ
อืม นั่นสินั่นสิอันนี้ต้องชั่งตวงวัดดีๆแล้วล่ะคุณปุ้ม
อืม อืม ช่างตรงวัด
ทีนี้เออชั่งตวงวัดหมายความว่าเออเออเอายังไงต่อสุดท้ายแบบเออสุดท้ายส่วนประเด็นคุณทักษิณยังเป็นประเด็นใหญ่เพราะว่าจะบอกว่าอภิปรายไม่ได้อภิปรายไปที่เจ้าตัวเนี่ยอาจจะไม่ได้เพราะอยู่ข้างนอกใช่ไหมฮะแต่อธิบายไอ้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 กลไกกลจักรเช่นชั้นสิบสี่เช่นบทบาทตรงนู้นตรงนี้ต่างประเทศก็แตะไปตรงนู้นตรงนี้อันนี้มันได้
ใช่ใช่ใช่ ใช่ อ่าผมมองว่าถ้าเกิดสมมตินะ
อืม
สมมติเขาอภิปรายนายกหรืออภิปรายไปที่รัฐมนตรีต่างประเทศเลยเนี่ย
ใช่ใช่อย่างนั้นนะมันได้ใช่ไหมล่ะฮะ
ผมคิดว่าเขาเขาควรจะมีสิทธิ์ที่จะพูดถึงบทบาทคุณทักษิณ
อืม เข้าใจแล้วคุณทักษิณก็ไม่ค่อยชอบให้คนอภิปรายนะจะเป็นสไตล์เก่าแก่
อ่าไม่ชอบไม่ชอบอยู่แล้วมันไอ้เรื่องถูกอภิปรายเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องสนุก
<laughs> ไม่ชอบ โอ้
มันมันชื่อเราอะนะโดนกระทบไปกระทบมา
เออแต่จริงๆคุณทักษิณอะเข้าใจแต่
แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดเขาพูดในหลักการ
เออจริงๆแกเป็นคนพูดเก่งนะทำเล่นฮะแกพูดเก่งแกตอบโต้แบบโอ้โหนอกสภานี่แกตอบโอ้โหฉะฉาน
อืม เอ่อคุณคุณทักษิณคุณทักษิณน่ะเป็นต้องถือว่าเป็นบุคคลภายนอกเพราะฉะนั้นฝ่ายค้านถ้าไม่
ใช่ตอนนี้ไม่มีไม่มีโอกาสอืมอืม
ไม่อภิปรายในเรื่องเนื้อหา
ครับ
นะ
ครับ
ไปตั้งคำเอ่อผมคิดว่าฝ่ายค้านมีสิทธิ์ตั้งคำถามในความรู้สึกผมนะ
ครับ
เพราะว่าคุณทักษิณต้องยอมรับว่ายังไงก็มีบทบาทแก
ครับครับ
มีบทบาทอยู่แล้วล่ะ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยฝ่ายค้านมีสิทธิ์ตั้งคำถามแต่ผมคิดว่าฝ่ายค้านชุดนี้
ครับ ฮะ
ไม่ใช่ฝ่ายค้านสไตล์ปราศัยแบบนักการเมืองบางคนว่าด่าพ่อล่อแม่ไข่ไม่ใช่
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเมื่อเมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ย ถ้ารัฐบาลตั้งตัวได้พรรคเพื่อไทยตั้งตัวได้
ครับ
เอ่อไม่ใช่ออกมาอย่างนี้บอกว่าแต่คุณทักษิณไม่ได้ผมคิดว่าอันเนี้ย
อืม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 
ไม่ดี
ครับครับ
ก็ตั้งตัวได้ก็คืออภิปรายไปสิ
อ้าวอ้าว
แล้วก็รัฐมนตรีนั่นแหละลุกขึ้นตอบ
ใช่ใช่
อธิบายว่าบทบาทคุณทักษิณเป็นอย่างไร
ครับครับ
เรื่องนี้ไม่จริง
อืมอืมอืม
เรื่องนี้คุณทักษิณไปช่วยประเทศชาติในฐานะที่ปรึกษาอาเซียน
ที่เกี่ยวข้องกับแต่ละแต่ละแต่ละกระทรวงอ่าเข้าใจเข้าใจโอเค
พูดได้หมด ถูกไหม
เอาละครับคุณปุ้มครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆไปต่อที่เราพูดไปเนี่ยหัวใจของเรื่องทั้งนั้นเลย
ฮะ ครับ
<laughs> นี่พูดจากคนวงในในอดีต
นี่หัวหัวหัวใจของเรื่องแต่ผมผมฝากคุณวาสนพงศ์กับท่านผู้ฟังว่า
ครับ
ผมคิดว่ามันถึงเวลานะที่ ที่จะต้องมีเอ่อนักการเมืองที่กล้าๆแล้วก็ทำกฎหมายให้เป็นกฎหมายอะ
เอาละเดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อไปขอบพระคุณอย่างสูงครับวันนี้ครับสละเวลาขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะฝากไว้ก็แล้วกัน นะครับครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand